สวัสดีจ้า มาจ้ะมาพบกับช่องการ์ตูนบ้านนา Channel เด้อจ้ะ มาจ้ะมื้อนี้มากินซอยจุเด้อจ้ะ ผักเป็นสวนเด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ยผักหลายแฮงนี่ผักชีล้อมจ้ะ นี่มีกระเทียมพร้อม จ้ะพี่ เนื้อสดๆเด้อจ้ะ นี่จ้ะน้ำจิ้มมันจ้ะ ขมอำลำเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ผักก็โอ้มีหลายจ้ะมะเขือม่วงมะเขือเปราะมะระ ขี้นก นี่มะถั่วพูก็มีจ้ะ ผักมาเป็นสวน มาจ้ะมาจ้ะ แซ่บๆเด้อจ้ะมื้อนี้มามากินกับหนู ถั่ว ถั่วฝักยาวก็งามงามอวบอวบจ้ะ มาเด้อจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะผู้ที่บ่กินดิบเด้อจ้ะมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ มาจ้ะ ตับหลายคัก เนื้อบ่หลายจ้ะมื้อนี้เอานี่ผ้าขี้ริ้วพร้อมเด้อจ้ะ นี่จ้ะ มาจ้าแซ่บๆกับหนูเด้อ โอ้ยกลืนน้ำลายจ้ะเบิ่งดู อื้อหือ ป๊าดบ่เนี่ยพี่น้องผักกี่รอบ เข้ากันจ้ากับซอยจุ ถั่วพู ป๊าด อุ้ย อืม แบบนี้แล้วเด้อจ้ะ อืม อืม มะระขี้นก อือหือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาจ้ะจ้ะ จักหน่อยนึง อืม วางไว้นี่เลยจ้ะ กระเทียม อืมข้าวเหนียวห่อ เฮ็ดปานซูชิเนาะ อืม ผักแพรวจ้ะ ผักตูมซะอุ้มคนอื่น อืม ผัดขี้ริ้วจ้ะพี่น้อง อืม แล้วกระเทียม สะอ่อนแห้งจ้ะผัก ผักกระเดาดาวดะ ของมักอืม กินกับหยังก็แซ่บ กำละเศร้าบาทไปเลยจ้ะพี่น้อง ป้าเบิ่งแว่นตาพุ่นน่ะอืม อืม อืม ซูชิเนื้อ ผัดขี้ริ้วพันตับ ลองเบิ่งกันนะ จั่งใดจ้ะ อืม อืม ผักกระเดาสดเด้อจ้ะไม่ได้ลวก อืม ตับก็หวานหวานพลอยๆจ้ะ บ่คาวเลยจ้ะ ตับ แซ่บ ผ้าขี้ริ้วพันตับหมุนๆจ้ะ อืม อุ้ย อื้อหือ คนห้อง อื้อหือ เข้าห้องท้อง มะระขี้นกอืม อืมอ่อน อืม ตับพันผักจ้ะ พันได้บ่เบิ่งดู คำใหญ่ๆตาสวดมะโกกเด้ อืม อืมกรอบ พายไปอยู่ กรอบครับ อืมผักกระเดา อืม สมพอดีอืม ตับสดคักจ้ะหวานพร้อม อืม บ่คาวเลยจ้ะ อืม อืมผักสะระแหน่แล้วจ้ะนี่ลืมปิดอืม หลายอย่างหลายกันนะ อ่าคำสุดท้ายแล้วจ้ะ อืม น้ำส้มจ้ะ รับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้าสวัสดีจ้า